วิธีการประกอบอุปกรณ์หม้อน้ำรุ่น S12201 Daisy กดบน เปิดฝาหม้อน้ำ ชุดน้ำเข้าให้ถอดน็อตพร้อมแหวนออก ใส่ไปในหม้อน้ำ ขันให้แน่นตึงมือพอประมาณ ชุดน้ำออก คลายน็อตพร้อมแหวนพลาสติกออก ใส่ไปในหม้อน้ำ ขันให้แน่น ตึงมือพอประมาณ ใส่ยางรองหม้อน้ำ ดูลักษณะการติดตั้ง ใส่สายน้ำเลี้ยงโถ ลักษณะติดตั้งแบบนี้ ต่อไปเป็นการประกอบปุ่มกด บนฝาหม้อน้ำ ให้คลายน็อตตัวขาวออก ขันแกนลงไปให้สุด แล้วก็ล็อกน็อตตัวขาวตัวเล็ก จากนั้นคลายน็อตตัวใหญ่ เสียบไปบนฝา ขันให้แน่น นำหม้อ ไปที่โถส้วม วางหม้อ ให้ตรงกับรู แล้วขันให้แน่น ใส่สายน้ำดี ขันให้แน่นตึงมือพอประมาณ อย่าให้รั่ว นำฝาหม้อน้ำ มาปิด ทดสอบดู โอเคเรียบร้อย วิธีการประกอบฝารองนั่งรุ่นเดซี่ หงายฝารองนั่ง นำตัว น็อตล็อกฝาใส่ด้านใต้ นำฝาพร้อมน็อต ไปเสียบที่ รูยึด ฝารองนั่ง ทำการจัดฝาให้เสมอด้านหน้า หลังจากนั้นขันน็อตใต้ฝาให้แน่น ทั้งสองข้าง ทดสอบดู เรียบร้อย